สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาติวอัพคะแนน TOEIC เก้าร้อย บวกบวกกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งนะคะ ไอติมค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาติวอัพคะแนน TOEIC เก้าร้อย บวกบวกกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดู TOEIC Part หก Text Completion กันค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดู TOEIC Practice Test ชุด หนึ่ง และ สอง นะคะ ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ติมจัดเป็น playlist ให้เป็นระบบเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีเอกสารให้ดาวน์โหลดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆทบทวนได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจแล้วนะคะ ชื่อว่าเพจ ติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life นะคะ แล้วก็การเตรียมสอบต่างๆ เช่นการเตรียมสอบ TOEIC ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. สำหรับการทำข้อสอบ Text Completion นะคะใน Part หก ในข้อสอบ TOEIC เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับข้อสอบ Text Completion เนี่ยเขาก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็มี blank ให้เราเติมนะคะ ซึ่งใน blank ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ grammar คำถามเกี่ยวกับ vocab นะคะ หรือว่าคำถามเกี่ยวกับหลักเหตุผลเนาะว่าควรจะใช้ประโยคไหนมาเติมดีให้มันเหมาะสมกับบริบทในบทความนั้นๆนะคะ ก็สำหรับเทคนิคการทำโจทย์แบบ text completion นะคะ เวลาเราเจอ blank เนี่ย เราก็ต้องอ่านทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง blank นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับประเด็นอะไรเนาะ เราจะได้เลือกเอามาเติมนะคะ ตรงช่องว่างได้เหมาะสมที่สุดนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยบางทีเนี่ยที่มันแบบเป็น blank แล้วก็จบประโยคใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยเราก็จะหยุดอ่านตรงนั้นเนาะ ซึ่งความจริงเนี่ยเราควรจะอ่านต่อไปอีกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่ามันพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วเราก็จะได้เลือกสิ่งที่มาเติมใน blank เนี่ยได้เหมาะสมที่สุดนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะอีกเทคนิคนึงเนี่ยก็คือการที่เราอาจจะต้อง skim นะคะ อ่านทั้งหมดก่อนนะคะ ให้รู้คร่าวๆก่อนว่า main idea ของ passage นี้เนี่ยมันพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ จากนั้นก็ค่อยมาลงทำทีละข้อนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอ่านเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทำ TOEIC เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเวลาที่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง skim เร็วๆ เพื่อหา main idea ก่อนนะคะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำแปลออกทุกตัวนะคะ เราก็สามารถทำ part นี้ให้ได้เต็มได้นะคะ ขอแค่เรา get ว่า main idea สำคัญของ passage เนี้ยมันคืออะไรนะคะ ก็สามารถทำให้ได้คะแนนเต็มได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปลงมือใน text completion กันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดู text completion นะคะ เป็นข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สามสิบสี่ เนาะ ซึ่ง text completion ตัวนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงอีเมลนะคะ เรามาดูอีเมลนี้กันก่อนนะคะว่ามันพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เราก็อาจจะสแกนเร็วๆนะคะว่าอ่าเป็น from facilities department นะคะแผนกสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองเนาะซึ่งส่งให้กับ all staff นะคะ ในหัวข้อเรื่อง subject ก็คือ เอ ซี issues นะคะ แล้วก็ subject เนี่ยจะเป็นเรื่องของ เอ ซี issues นะคะ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับ air นั่นเองนะคะ เอ ซี ก็ย่อมาจาก air conditioner เนาะ แล้วก็ date the fourth of February นะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูที่เนื้อเรื่องกันเนาะ เดี๋ยวติมจะแปลคำศัพท์สำคัญนะคะสำหรับ passage นี้ให้ก่อนนะคะ คำแรกค่ะคำว่า contractor นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าผู้รับเหมาค่ะ ก็เวลาจดคำศัพท์นะคะ ก็อย่าลืมจด part of speech ไปด้วยนะคะว่าประเภทคำนะคะ มันเป็นประเภทคำอะไรนะคะ ควบคู่ไปกับการจดความหมายนะคะ ก็จะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องด้วยนะคะ จากนั้นค่ะคำว่า chiller enclosure นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามก็คือตู้เครื่องทำความเย็นนะคะ rear ตัวนี้เป็นคำนามก็คือด้านหลังนะคะ ก็เขาจะมาซ่อมตรง rear of the building ใช่ไหมคะ ก็บริเวณด้านหลังของตึกเนาะ แล้วก็คำว่า install นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าติดตั้งนะคะ ต่อมา steel cover นะคะ ก็เป็นฝาครอบเหล็กเนาะ ก็เขาจะมา install a steel cover นะคะ ติดตั้งฝาครอบเหล็กนั่นเองนะคะ คำว่า protect นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือปกป้อง แล้วก็ inner workings นะคะ ก็คือส่วนภายในกลไกภายในนะคะ ต่อมาค่ะ paragraph ที่ สอง นะคะคำว่า technicians นะคะ อันนี้ก็คือช่างช่างเทคนิคเนาะ cart นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือแบกขนนะคะ แล้วก็ parts นะคะ อันนี้ก็คืออะไหล่ชิ้นส่วนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีการ carting large machine parts and tools เนาะ ก็คืออาจจะเห็นพนักงานเขาแบบแบกชิ้นส่วนเครื่องมือเนาะ อะไหล่ต่างๆนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ แบกไปแบกมาเข้าเข้าออกออกตึกนะคะคำว่า associate นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือเกี่ยวข้องเนาะ แล้วก็ patience นะคะ ลงท้ายด้วย ce นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าความอดทน ต่อมาค่ะ look for นะคะ ตัวนี้เป็น phrasal verb นะคะกริยาวลีนะคะ ที่แปลว่ามองหานะคะ แล้วก็ on street ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าบนถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ look for on street parking เนาะ ก็ให้เรามองหาที่จอดรถบนถนนไว้ด้วยนะคะอ่าเพราะว่าที่จอดรถปกติเนี่ยอาจจะต้องเอาไปใช้ให้ผู้รับเหมาอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ driveway นะคะก็คือทางเข้าอาคารนะคะ ก็จะเป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ที่นำเข้าสู่ตัวบ้านหรือตัวอาคารนั่นเองค่ะ แล้วก็ director นะคะก็คือผอหรือว่าผู้อำนวยการ คราวนี้เรามาดูที่ลงแต่ละข้อกันเลยนะคะ เขาบอกว่า please be advised that an equipment contractor Toronto Sheet Metal is scheduled to start work on the chiller enclosure at the rear of the building tomorrow morning.
ขอแจ้งให้ทราบไว้เลยนะว่าผู้รับเหมานะคะ ก็คือบริษัท Toronto Sheet Metal เนี่ยก็มีกำหนดการใช่ไหมคะ จะมาทำตู้เครื่องทำความเย็นนะคะ ที่บริเวณด้านหลังของตึกอาคารนะในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ก็เป็นการแจ้งพนักงานให้ทราบล่วงหน้าเนาะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาทำงานบริเวณหลังตึกเนาะทำงานเกี่ยวกับ chiller enclosure นะคะ ตู้เครื่องทำความเย็น ต่อมาค่ะ The contractor will be installing a steel cover to dot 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 protect the inner workings of our heating and cooling equipment. แล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยก็จะมาติดตั้งนะคะ ฝาครอบเหล็กเนาะเพื่อจุดๆๆนะคะ ป้องกันเนาะส่วนภายในกลไกภายในนะคะ ของอุปกรณ์ในการทำความร้อนแล้วก็ทำความเย็นนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าในข้อนี้นะคะ เบอร์ สามสิบเอ็ด เนี่ย เมื่อเราดูไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัด vocab นะคะ ก็ทุก choice เนี่ยเป็น adverb หมดเลยนะคะ เราต้องการ adverb มาขยาย verb เนอะว่าเขาติดฝาครอบเหล็กเนี่ยเพื่อที่จะต้องการให้มันปกป้องเป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับระบบความเย็นแล้วก็ระบบความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เรามาดูใน choice กันเลยนะคะ ว่าใช้ความหมายว่าอะไรดีเนาะ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นการวัดในเรื่องของ vocab นั่นเองนะคะมีคำว่า better นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adverb ก็คือดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ better protect เนาะ อันที่สองค่ะ quicker นะคะ เร็วขึ้นนะคะ quicker protect อันที่สามค่ะ sooner protect นะคะ sooner ก็คือยิ่งเร็วเนาะ อย่างเช่น the sooner the better เนาะ ยิ่งเร็วยิ่งดี จากนั้นค่ะ ก็คำว่า harder นะคะ ก็คือหนักขึ้นรุนแรงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการมาติด steel cover ใช่ไหมคะ เพื่อปกป้องบริเวณภายในเนาะของอุปกรณ์ความเย็นแล้วก็อุปกรณ์ความร้อนให้มันดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็น better protect นั่นเองนะคะ ปกป้องให้มันดีขึ้นนั่นเองก็จะเหมาะสมกับบริบทนี้มากที่สุดค่ะ จากนั้นเราก็ไปอ่านกันต่อนะคะ พารากราฟที่สองนะคะ เขาก็บอกว่า expect to see technicians entering and leaving the building repeatedly, carting large machine parts and tools. There will be some noise associated with this project and we ask for your patience. ก็แน่นอนว่าก็จะเห็นช่างใช่ไหมคะ เดินเข้าๆออกๆตึกนะคะ แล้วก็เดินไปเดินมาเนาะ รวมถึงช่างก็จะถือพวกอะไหล่ชิ้นส่วนนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไปด้วยเนาะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเสียงรบกวนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแบบอดทนด้วยนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็มี blank มาให้เราใช่ไหมคะ ข้อ สามสิบสอง เนาะ แล้วก็ you should probably look for on street parking คุณควรจะมองหาที่จอดบนที่จอดรถบนถนนไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับว่าอ่ามันจะมีคนเดินเข้าออกตึกนะ แล้วก็จะมีเสียงดังด้วยนะ จุดๆๆแล้วก็ให้คุณเนี่ยหาที่จอดรถบนถนนไว้ด้วยนะ เพราะว่าที่จอดปกติมันอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สามสิบสอง ค่ะ เมื่อเรามาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการวัดเรื่องคำเชื่อมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรามาดูใน choice นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการวัดเรื่องคำเชื่อมนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เป็นการวัดเกี่ยวกับ connector นะคะ ซึ่งเมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็น conjunctive adverb หมดเลยนะคะ ก็คือเป็น adverb ที่ใช้สำหรับเชื่อมนั่นเองนะคะ As a result also nevertheless แล้วก็ however นะคะ เวลาเราจะใช้ conjunctive adverb นะคะ ก็คือมีประโยค full sentence ขึ้นมานะคะ full stop เรียบร้อยเนาะ จากนั้นก็ใช้ conjunctive adverb เชื่อมนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ แล้วก็ subject verb แล้วก็ full stop นะคะอ่าคราวนี้นะคะ เราก็มาดูกันว่าใช้ตัวไหนดีที่ความหมายเหมาะกับบริบทนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาพูดถึงว่ามันอาจจะมีเสียงดังนะ มีคนเดินเข้าออกๆนะ แล้วก็คุณก็ควรจะหาที่จอดรถบนถนนไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ มีเสียง มีคนนะ นอกจากนี้ก็หาที่จอดรถบนถนนด้วยนะนะคะ แล้วมาดูกันเลยว่าควรใช้เป็นคำเชื่อมไหนดีนะคะ อันแรกค่ะ as a result นะคะ ตัวนี้ก็ดังนั้นนะคะ ต่อมา also อันนี้ก็คือนอกจากนี้นะคะ ก็ใช้เพิ่มข้อมูลเนาะ nevertheless อย่างไรก็ตามนะคะ แล้วก็ however อย่างไรก็ตามเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยใช้เติมเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็น also นะคะ ก็จะเหมาะสมที่สุดเนาะ อ่า ก็คือนอกจากในเรื่องของเสียงแล้วเนี่ย also you should probably look for on street parking นอกจากนี้ก็ควรจะหาที่จอดรถบนถนนด้วยนะนะคะ ต่อมาค่ะเราก็ไปอ่านต่อนะคะ เขาก็บอกว่า the contractors vans dot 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 much of the driveway อ่ารถของผู้รับเหมาเนี่ยมันจะต้องบล็อกใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ของทางเข้าอาคารแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน tomorrow morning เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เราก็จะเอามาเลือกได้ว่าข้อ สามสิบสาม เนี่ยเราควรใช้ tense ไหนนะคะ เมื่อเรากวาดตาดูไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็นการวัดเกี่ยวกับเรื่อง tense หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหตุการณ์ที่ผู้รับเหมาจะมาซ่อมสิ่งของเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาพรุ่งนี้ตอนเช้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ่ะคุณก็มันจะมีเสียงหน่อยนะ มันจะมีคนด้วยนะ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยควรจะหาที่จอดบนถนนไว้ด้วยนะคะ ซึ่งรถของผู้รับเหมาเนี่ยมันก็จะไปบล็อกนะคะ เส้นทางการเข้าเนาะหรือว่า driveway นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องเป็นการพูดถึง future นั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยว่าข้อนี้เราควรใช้ tense ไหนดีนะคะอ่า are blocking นะคะ will block had blocked block นะคะ ก็ block ก็คือกีดขวางก็ได้หรือว่า block ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะตอบเป็น will block นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่างรับเหมาจะมาซ่อมพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ ก็ใช้ future simple ได้เลยค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ เขาก็มี blank จุดๆๆไว้ให้เรานะคะ ว่าข้อ สามสิบสี่ เนี่ยจะเติมข้อมูลอะไรลงไปดีนะคะ เรามาดูใน choice สามสี่ กันเลยนะคะ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ Send us your suggestions for a new facilities อ่าให้เราส่งข้อเสนอแนะใช่ไหมคะ ให้พนักงานเนี่ยส่งข้อเสนอแนะนะคะ เกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆนะคะ เข้ามาเนาะ อันที่สองค่ะ I am writing to let you know about a maintenance issue อ่าก็เขียนมาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับปัญหาการซ่อมบำรุงเนาะ maintenance นะคะ ก็การบำรุงรักษานั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อ C ค่ะ rather they were not my first choice for this contract contract ก็คือสัญญานั่นเองนะคะ พวกเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกเนาะสำหรับสัญญาในครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ไม่ได้อยากเลือกบริษัทนี้มาทำนะคะ เป็นตัวเลือกแรกนั่นเองเนาะ แล้วก็ข้อ D ค่ะ The work is expected to be completed by two p m งานตัวนี้เนี่ยก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในบ่ายสองโมงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเรามาสรุปนะคะเทคตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า paragraph แรกเนี่ยเขาได้มีการแจ้งให้พนักงานทราบใช่ไหมคะว่าพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมนะคะบริเวณด้านหลังตึกเนาะ จากนั้นเนี่ย paragraph ที่สองนะคะเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีคนเดินเข้าเข้าออกออกแล้วก็มีเสียงดังนะคะรวมถึงให้พนักงานเนี่ยไปหาที่จอดรถบริเวณบนถนนไว้ด้วยนะเพราะว่าบริเวณที่จอดทุกทีที่เป็นทางเข้าอาคารเนี่ยก็ผู้รับเหมาเขาจะต้องเอารถมาใช้ตรงนั้นนะคะเพื่ออาจจะเอาไว้วางอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อมูลที่ขาดไม่ได้อีกอันเลยนะคะก็คือพอบอก detail แล้วนะว่าจะมาทำอะไรอ่า จะจะเขาจะมาทำอะไรยังไงบ้าง จะมีผลกระทบยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เขาควรจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือแล้วงานนี้มันจะจบสิ้นเมื่อไหร่นะคะ พนักงานจะได้เตรียมตัวได้ถูกเนาะว่าต้องทนไปถึงตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยข้อที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ก็ควรจะตอบเป็นข้อ D นั่นเองนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วก็บอกเวลาเนาะว่า the work is expected to be completed by two p m นั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ text completion ข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด กันค่ะ text นี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นการพูดถึง memo นะคะ เป็น from Nura Simola Vice President of Operations to all employees date February the eighth payroll changes นะคะ ก็เราก็สแกนคร่าวๆนะคะว่ามันเป็น memo เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่ารองประธานใช่ไหมคะฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยเขาก็แจ้งให้พนักงานทุกคนทราบนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ แปด เนาะที่แจ้งออกไปนะคะ แปด กุมภาในเรื่องของ payroll changes นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงระบบการจ่ายเงินเดือนนั่นเองนะคะ payroll นะคะ ก็คือการจ่ายเงินเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะตอบอะไรบ้างนะคะสำหรับข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ที่สำคัญสำคัญนะของ text completion ตัวนี้นะคะ อันแรกค่ะคำว่า current นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective นะคะ ก็จะแปลว่าในปัจจุบันนะคะ ติมจะย่อว่าปจบแล้วกันเนาะ current payroll processes นะคะ ก็คือกระบวนการจ่ายเงินเดือน ระบบเงินเดือนในปัจจุบันนั่นเองนะคะ Weekly payroll checks นะคะ อันนี้ก็เป็นการเช็คเงินเดือนรายสัปดาห์นะคะ Mail อ่าตัวนี้เป็น verb นะคะ ก็คือส่งไปรษณีย์นะคะ ต่อมานะคะ direct deposit payroll payments นะคะ ก็เป็นการโอนเงินเดือนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเลยนะคะ ต่อมาค่ะ process นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าดำเนินการนะคะ แล้วก็ pay stubs นะคะ อันนี้ก็คือสลิปเงินเดือนค่ะ ต่อมานะคะคำว่า access นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือเข้าถึงเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ paragraph ถัดมานะคะ paragraph ที่ สอง ค่ะ มีคำว่า remain นะคะ ก็เป็น verb ก็คือยังคงนะคะ เขาบอกว่า other processes will remain the same ใช่ไหมคะ ก็กระบวนการอื่นๆเนี่ยก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะคำว่า be due นะคะ อันนี้ก็คือถึงกำหนดต้องส่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น time cards will be due dot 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 เนาะก็บัตรลงเวลาทำงานใช่ไหมคะ ก็ต้องส่งภายในจุดๆๆนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะคำว่า instructions นะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าคำแนะนำหรือว่าขั้นตอนเนาะ แล้วก็ procedures นะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ext นะคะ อันนี้ก็ย่อมาจาก extension นะคะ ก็คือเบอร์ต่อนั่นเองนะคะ ก็พอกดไปแล้วเนี่ยก็ต่อที่ ห้าแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ คราวนี้เรามาเริ่มลงโจทย์กันเลยนะคะ เขาบอกว่า beginning on March fifteenth we will be using a new payroll service that will affect a number of our current payroll processes. เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ระบบการจ่ายเงินเดือนแบบใหม่นะคะ ซึ่งจะส่งผลอย่างมากเลยนะคะ กับกระบวนการจ่ายเงินเดือนในปัจจุบันนะคะ ถัดมาค่ะ เขาบอกต่อว่า First, weekly payroll checks will be mailed on Thursday instead of Friday. Direct deposit payroll payments will also be processed dot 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 a day. อันดับแรกนะคะ ก็เช็คเงินเดือนรายสัปดาห์เนี่ย ก็จะถูกส่งทางไปรษณีย์นะคะ ในวันพฤหัสนะคะ แทนที่จะเป็นวันศุกร์ ก็เร็วขึ้นมาหนึ่งวันเนาะ และการโอนเงินเดือนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเนี่ย ก็จะได้รับการดำเนินการจุดจุดจุดหนึ่งวันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเห็นว่ามีคำว่า also ใช่ไหมคะ แสดงว่า weekly payroll check เนี่ยมันเร็วขึ้นหนึ่งวันเนาะ แล้วก็ direct deposit payroll payment เนี่ยก็จะดำเนินการจุดๆๆหนึ่งวันเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ต้องการ adverb นะคะ มาขยาย verb process นั่นเองนะคะ ว่าดำเนินการเป็นยังไงนะคะ หนึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูใน choice กันเลยนะคะ ข้อ สามสิบห้า นะคะอ่าก็จะเห็นว่าข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของ vocab ใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกข้อเนี่ยเป็น adverb หมดเลยนะคะ จะมีคำว่า twice นะคะ สองครั้งเนาะคำว่า following นะคะ ต่อไปนี้ตามมานะคะ หลังจากนี้นะคะ earlier นะคะ เร็วกว่านะคะ previously ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะเห็นว่าสำหรับ weekly payroll check เนี่ยก็จะถูกเมลเร็วขึ้น หนึ่ง วันใช่ไหมคะ รวมถึง direct deposit payroll payments เนี่ยก็จะได้รับการดำเนินการเร็วขึ้น หนึ่ง วันเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นคำว่า earlier will be processed earlier a day นั่นเองนะคะ เขาบอกต่อว่า second, pay stubs for direct deposit payments will no longer be emailed. Instead, employees will be able to dot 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 this information by accessing their payroll accounts online. อันดับที่สองนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือว่า pay stub เนี่ยสำหรับ direct deposit payments นะคะ ก็จะไม่ได้ถูกส่งอีเมลไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะให้พนักงานเนี่ยสามารถจุดๆนะคะ ข้อมูลนะ โดยการเข้าไปดูใน Account ออนไลน์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สามสิบหก เนี่ยก็จะเห็นว่าพนักงานเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเนาะ ดู this information ตรงนี้นะคะ โดยการเข้าไปทาง Account ทางออนไลน์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ สามสิบหก เมื่อเรามาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัด vocab นั่นเองค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ว่าดูข้อมูลจะใช้ข้อไหนดีนะคะ ข้อแรกค่ะ view นะคะ ตัวนี้เป็น verb เนาะ ก็คือดูนั่นเองนะคะ เข้าดูนะคะ ข้อที่สองค่ะ correct นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือแก้ไขปรับแก้นะคะ ต่อมา reject นะคะ ตัวนี้ก็คือปฏิเสธ และ enter นะคะ ก็จะหมายถึงเข้าไปก็ได้นะคะ หรือว่าหมายถึงกรอกข้อมูลก็ได้นะคะ อย่างเช่น enter your password เนาะ ก็ให้กรอกรหัสผ่านเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็พนักงานเนี่ยสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลนะคะ ทางออนไลน์ได้เลยเนาะ payroll ออนไลน์ได้เลยนะคะ เราก็ควรจะตอบเป็นข้อ A นั่นเองนะคะ View this information by accessing their payroll accounts online ค่ะ ก็ view นะคะสำหรับดูเนาะเราก็สามารถใช้กับ view documents นะคะ ดูเอกสารต่างๆนะคะ view reports view accounts ดูรายงานใช่ไหมคะ ดูบัญชีนะคะได้เลยนะคะอ่าก็จะเป็นการจบส่วนของพารากราฟแรกนะคะ ก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ change ไปนะคะ ก็คือ payroll process ที่ change ไปเนาะ ต่อมาพารากราฟที่สองนะคะ เขาบอกว่า other processes will remain the same or time cards will continue to be due to the payroll department by Monday at six p m dot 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 a complete updated list of instructions for payroll procedures dot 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 to all employees on or before March the first เราก็จะเห็นว่านะคะจากตรงนี้เนี่ยพารากราฟที่สองนะคะก็กระบวนการอื่นๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะสำหรับบัตรลงเวลาทำงานทั้งหมดเนี่ยก็มาส่งที่แผนกเงินเดือนภายในวันจันทร์หกโมงเย็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จุดๆๆด้วยนะคะในข้อ สามสิบเจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าเราควรจะใช้เป็นข้อไหนดีนะคะที่มันสอดคล้องนะคะกับบริบทนี้มากที่สุดเนาะ สามสิบเจ็ด A นะคะบอกว่า please note the change of day and time สอง ค่ะ most employees begin work at eight a m พนักงานส่วนใหญ่ก็เริ่มทำงานตอนแปดโมงเช้านะคะ ต่อมาข้อ C นะคะ the payroll department is not operational แผนกเงินเดือนเนี่ยก็ปิดทำการนะคะ not operational เนาะก็คือที่ไม่ได้ดำเนินงานใช่ไหมคะ ก็คือแผนกเงินเดือนเนี่ยก็ปิดทำการนะคะ แล้วก็ข้อ D นะคะ Old time card forms will also still be valid คำว่า valid นะคะก็เป็น adjective ที่แปลว่าที่ใช้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟอร์มการ์ดลงเวลาทำงานแบบเดิมเนี่ยก็ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเห็นว่าระบบอื่นๆใช่ไหมคะที่เขาพูดใน paragraph ที่สองเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ time card ก็เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ old time card form เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เราควรจะใช้เป็นข้อ D นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันสอดคล้องกับบริบทมากที่สุดเนาะ จากนั้นก็ไปอ่านต่อนะคะ เขาบอกต่อว่า รายการใช่ไหมคะ ที่มีคำแนะนำขั้นตอนเนาะของกระบวนการทางการจ่ายเงินเดือนนะคะ ที่สมบูรณ์แล้วก็อัปเดตเนี่ยก็จะมีการแจกจ่ายให้พนักงานใช่ไหมคะในวันที่ หนึ่ง มีนาเนาะหรือว่าก่อนหน้า หนึ่ง มีนานั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าประธานของเราเนาะของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า a complete updated list นั่นเองนะคะ รายการที่อัปเดตแล้วก็สมบูรณ์แล้วนะคะอ่าก็เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ เป็น list นะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็เป็นแค่บุพบทวลีเนาะหรือเราเรียกว่า prepositional phrase นะคะ ที่มาขยายเพิ่มเติมว่า list อะไรนะคะ ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับขั้นตอนในการจ่ายเงินเดือนต่างๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแจกจ่ายนะคู่มือที่อัปเดตแล้วเนี่ยให้ภายในวันที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ หรือว่าก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ ก็เป็นการพูดถึงอนาคตเนาะ ถ้าเรามาดูข้างบนหัวอีเมลก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยให้ memo ตัวนี้นะคะไปวันที่ แปด กุมภานั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ หนึ่ง มีนาคมเนี่ยก็เป็นการพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ สามสิบแปด เนี่ยก็เป็นการพูดถึงอนาคตแน่นอนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยประธานของเรานะคะมันเป็นสิ่งของเนาะ เพราะฉะนั้น list เนี่ยมันจะแจกจ่ายตัวเองไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันต้องได้รับการแจกจ่ายถูกแจกจ่ายใช่ไหมคะในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ สามสิบแปด นะคะ เมื่อเรามาดู choice ก็จะเห็นว่ามันเป็นการวัดในเรื่องของ tense นะคะ และในเรื่องของ voice นะคะ ใช้ tense อะไรดี แล้วก็ประธานเนี่ยทำเองหรือว่าถูกกระทำนะคะ แล้วมาดูกันเลยว่าเราควรใช้อะไรดีนะคะคำว่า distribute นะคะ ตัวนี้เนี่ยแปลว่าแจกจ่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็รายการที่สมบูรณ์อัปเดตเนี่ยเกี่ยวกับขั้นตอนการจ่ายเงินเดือนเนี่ยก็จะได้รับการแจกจ่ายถูกแจกจ่ายให้พนักงานนะคะ ภายในวันที่ หนึ่ง มีนาคมหรือก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ย list มันจะต้องถูกแจกจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้รูป passive voice เนาะ และเป็นการพูดถึงอนาคตนะคะ ทำให้เราก็สามารถตัด choice ได้เลยนะคะ ตอบเป็นข้อ B นะคะ A list will be distributed to all employees on or before March the first นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC อัพคะแนนในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคเนื้อหาในวันนี้เนี่ยไปใช้อัพคะแนน TOEIC เก้าร้อย บวกๆได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟอีกแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากให้ติมเนี่ยทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวติมจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย